อ้าว โอ้ ว้าว โอ้ เจ้า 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 นางแอคชั่น เออ นางแอคชั่น เออ ปัดยามเขานอนน้อยๆ นี่ก็บ่นอนไหน คลานหนีแล้ว คลานหนีแล้ว ความบันเทิงเกิดทุกทีนะ ถ่ายคลิปนี้แต่ละคลิปนะคะ ที่เล่นด้วยกันนะ เชื่อว่า FC ที่ดู ก็ลุ้นไปตามๆ กันเหมือนกัน โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมแม่ลูกอ่อนด้วยนะ โอ้ย โอ้ หัวอกอีแป้นจะแตก โอ้ย บ่เอาเด้อพ่อใหญ่เลิศ รถไถพ่อหนอมซ่อมแล้ว แล้วเอามาเกตเด้อ บ่ได้ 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 หัวใจข่อยสิวาย ดาววะ สั่งอีน้อยๆ นี่เด้วะ เฮ็ดหยังก็เลียนแบบ เล่นสไลเดอร์ก็เลียนแบบ หนูจะพาน้องไปไหน พาน้องเล่นว่ะ เฮ้ย จันเจ้าคุกโคลนแหมเอ้ย อ้าว โอ้ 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 นางงามเอ้ย ล้มตะคุกตะคาน โอ้ย ดาวกินอึแม่ เบียดพี่ออก เออ อย่ากิน อย่ากิน พี่ดาวต้องอึให้หนูกิน <laughs> สิพากันไปไส แม่แป้งก็ขยันสร้างเอฟเฟกต์เหลือเกิน FC ดู FC ดูมุดขาหน้า มุดขาหน้าไปแล้ว มุดขาหน้าไปแล้วจะทะลุขาหลังได้หรือเปล่า ลุ้นกันค่ะ เอา เหนื่อยยังจันเจ้า ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยเหนื่อยแล้วเหรอ หนูเหนื่อยแล้วเหรอลูก โอ้ โอ้ โอ้ยย่างดูโพดนั่นละนั่นละย่างดูโพดชีพจรลงเท้าโพด จะไปไหนกันอีก เล่นจนหมดสภาพเลยเนาะจันเจ้าเนาะ ดูตูดสามแม่ลูกนะคะเรียงลำดับเลยแม่แป้งน้องดาวน้องจันเจ้า เออ หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนน่ะ เจ้าหนูจะไปไหน หนูโจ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  หนูไปไหนคะ หนูจะไปไหน พี่หลงออกเด้อของแท้นั่น ว้าวโอ้เจ้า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  เจ้าเจ้าพระน้องไปใส่เจ้าเจ้าเจ้าแล่นไปแล้วเจ้า โอ้ย โอ้ แม่แป้งว่าถ้าเล่นแบบนี้เซาเซาเซาอย่าเล่นอย่าเล่นแม่แป้งว่า แม่แป้งว่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นพ่อพาเซาน้องเล่น พอเลยพอเลย แม่แป้งว่าพอเลย ถ้าเล่นแบบนี้บ่ต้องเล่นแล้ว เออเออออยเอาพี่ดาวลูกออยเอาพี่ดาวพี่ดาวสิพาหนีแม่แป้งออยเอา โอ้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 ออยเอาจนเจ้าของล้มตะคุกคุกโอ้ <laughs> โอ้ยเนาะ เออกับพาน้องนอนเล่นนะแม่พี่ดาวแม่ สิพาน้องแล่นเฮ็ดหยังเอา โอ้ยตายลูกข่อยตัวน้อยๆแล่นนำก้นเขา ตายลูกพ่อใหญ่เลิศทะแล้วลูกข่อยพาลูกพ่อใหญ่เลิศแลน FC ลูกพ่อใหญ่บอลพาลูกพ่อใหญ่เลิศแลนนะคะ FC มาช่วยกันลัดด่วน วิ่งหนีแม่แป้งไปแล้วค่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วแม่ เอาลูกพ่อใหญ่เลินออกไปทีดาวบอก ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว อ่อนอัวเกิน เออหนูนั่งลงพี่ดาวหนูนั่งลงลูกเออหนูนั่งลงพี่ดาว นั่งลงลูกนั่งลงพี่ดาว เออบอกพี่ดาวนั่งแต่จันเจ้านั่งแทน โอ้ โอ้พี่ดาว บอกให้พี่ดาวนั่งแต่ว่าจันเจ้านั่งแทน โอ้ย โอ้ โอ้ FC ก็ลุ้นกันทั้งคลิปนะคะ เออน่ะพี่ดาวนอนบ้างน่ะเออนั่นน่ะ อย่าพาน้องแลนไรถอดลิตนน้องโอ้ย น้องแห่งผู้น้อยอยู่ เออนอนลง เออนั่นแหม่ พาน้องนอนเล่นจังสั่นตัว โตยังสิพาน้องแลนไปหันไปหนีน้องแห่งผู้น้อย เออ นางแอคชั่นเออนางแอคชั่นเออ ปัญญามเขานอนน้อยๆนี่กับบ่นอนไหน คานหนีแล้วคานหนีแล้วพี่ดาวคานหนีน้องจันเจ้าแล้ว โอ้ FC ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวดาวเคียงเดือนด้วยนะคะ ไปไหนไปไหนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ FC สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ